สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้เดินทางมาที่จังหวัดภูเก็ต ได้เก็บภาพสวยๆงามๆมา เป็นพระใหญ่ซึ่งตั้งอยู่บนเขานาเกิดนั่นก็คือพระพุทธมิงมงคล เอกนาคีรีเรียกว่าก็เรียกว่าพระใหญ่วัดนาเกิด วันนี้ก็ขึ้นมาชมความสวยงาม ก็เคยมาแล้วและหลายปีแล้วแต่ก็แก่สิบปีแล้วตอนนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาก็ได้เห็นความสวยงามที่ทำกันเสร็จไปจังงูแล้ว ถึงแม้จะยังปรับปรุงกันอยู่เลย แต่ก็มีความสวยงามขึ้นมาจากเดิม พระพุทธมิงมงคล เอกนาคีรีหรือว่าวัดปลาวัดเขานาเกิดนะครับปลาใหญ่ซึ่งเป็นปลาที่ทำมาจากหินอ่อนสั่งมาจากพม่าจากหินอ่อนประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าตัน ตรงนี้มีความสูง สี่สิบห้า เมตร กว้าง ยี่สิบห้า เมตรว่าว่านะครับ แล้วก็สร้างเหล็กพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สร้างกันมากันหลายปีแล้ว แก่ยี่สิบปีแล้วตรงนี้ก็มีความสวยงาม ไปเหล็กเดินขึ้นลำบากตอนนี้ก็มีที่ลานจอดรถไล่สะดวกสบายนักท่องเที่ยวต่างชาติก็เข้ากันมา มาเที่ยวมาชมความสวยงามของพระใหญ่ที่วัดเขานาเกิดตรงนี้นะครับ แล้วก็มีพระปางต่างๆ ให้เราได้ไปกราบไหว้ได้ไปทำบุญเดินรอบองค์พระใหญ่อีกทีก็มีตามวันเกิดของแต่ละคน แล้วก็ตามนักษัตริย์ของปีเกิดของแต่ละคนเราได้ทำบุญกันนะครับ แล้วก็ข้างหลังรอบๆพระองค์ใหญ่นี้ก็เป็นทิวทัศน์วิวที่สวยงาม เราจะเห็นนะครับว่าข้างหลังนี้จะมีเห็นหาดต่างๆ หาดกะตะกะรน หาดลาไว้ แล้วก็ได้เห็นเมืองภูเก็ตได้อย่างสวยงามนะครับวันนี้ก็ไปเที่ยวก็มีนักท่องเที่ยวไปกันมากวันนี้ได้เห็นต่างคนก็ต่างไปถ่ายรูปกัน แล้วก็ได้ไปทำบุญกันอย่างวัดพระใหญ่นะครับ